ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้และคลิปอื่นๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ก่อนที่จะดูคลิปนี้เนาะ และสำหรับคลิปนี้ค่ะ มินจิก็จะมาปลดล็อกภารกิจประจำสัปดาห์ระดับสูงนะคะ ทุกคนเห็นอะไรไหมเคลียร์ภารกิจระดับสูงทั้งหมด คือเป็นเพชร ยี่สิบ เพชร หรือว่าเม็ดก็ได้นะ นี่เนี่ยที่มินจิบอกนะคะว่าเออมันจะมีให้อยู่ในภารกิจประจำสัปดาห์นั่นเองนะคะ แต่มินจิก็เล่นไปเป็นส่วนหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นี้เราก็จะมาปลุกพลังก่อนนะคะ เพื่อปลดล็อกนะเนาะ และหลังจากปลุกพลังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเล่นคำขอร้องจากรัฐบาลต่อเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็แค่เพิ่มเยอะขึ้นเฉยๆนะ ก็เหลือเพียงแค่สองตาเท่านั้นที่จะปลดล็อกเนาะ ปลดล็อก ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะคะ ก็จะได้เนาะ ตอนนี้เราก็เล่นครบแล้วนะคะ มินจิก็เล่นที่เหลือให้ครบเนาะ ก็คงจะปลดล็อกแล้วแหละนะคะ เราก็จะมาลาดตระเวนในพัฒนาต่อเลยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในมินฮอนต่อเลย ตอนนี้ก็มาอยู่ในมินฮอนนะคะ แต่มันเหลืออีกครึ่งชั่วโมงมินจิก็จะปลดล็อกเลยเนาะ เพราะว่ามินจิไม่อยากรอนะคะ รอนาน <laughs> แล้วก็กดเชิญใหม่นะ เริ่มเชิญชวนใหม่ เพื่อจะได้ปลด ตอนนี้ก็ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ ถามว่ามันยากไหม มันก็ไม่ได้ยากนะคะ แต่มันเยอะเฉยๆเนาะ ก็จริงๆมินจิว่าจะเอาระดับสูงสุดเป็นคลิปหน้านะคะ แต่มินจิรู้สึกว่ามี สองอย่างที่มันเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้เลยนะคะ คือไม่รวมกับการเชิญชวนนะ คือมันเป็นลาดตระเวนในด่าน แล้วก็คำร้องขอจากจากรัฐบาลมันเยอะมาก มันต้อง ต้องปลด สี่ร้อย ครั้ง คือลาดตระเวนสี่ครั้ง แล้วก็คำขอร้องจากรัฐบาลคือ สามร้อย ครั้ง เฮ้อ มันเยอะนะคะ เดี๋ยวยังไงมินจิก็จะ ถ้ามันทำได้มินจิก็จะมาทำอีกในคลิปต่อๆไป แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะ มินจิพยายามจะเล่นให้บ่อยๆก็แล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เข้ามาพูดคุยได้นะคะ แต่ไม่ต้องด่ากันนะคะ
Smoke.